สวัสดีครับ สวัสดีครับพวกเรามาจาก
สวัสดีครับ
Project S The Series เรื่อง Spike นะครับ
ครับ
ครับ
เสือพิชยะครับ เป็นผู้กำกับ แล้วก็เขียนบทครับ
ครับผมโออมนิธิวิวัฒนวรานะครับผมรับบทเป็นปืนครับผมมีตำแหน่งตบหัวเสานั่นเองครับ
ครับผม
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 สวัสดีครับ ผมแบงค์ทิติมหาโยธรักษ์นะครับ ก็รับบทเป็นแทนครับ ตำแหน่งเซตเตอร์ครับ
โหเปลี่ยนไปอย่างเอ่อถ้าเปลี่ยน
คุยกันด้วย
<laughs> เปลี่ยนไปพอสมควรเลยครับคือว่าเรื่องนี้เนี่ยผมกังวลมากที่สุดคือซีนแอคชั่นเกี่ยวกับ Volleyball ครับเพราะว่ามันค่อนข้างยากเพราะว่าเราเนี่ยแทบจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะแตะ Volleyball เนี่ยน้อยมากแล้วจริงๆแล้วเราก็เลยต้องไปฝึกเพื่อให้แบบมันสมจริงสมจังกับการเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยกังวลเรื่องนี้มากที่สุด
ครับสำหรับส่วนของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าแตกต่างมากครับเพราะว่าปกติคนจะได้เห็นผมในแนวแบบ loser loser ใช่ไหมฮะแต่ว่าเรื่องเนี้ยผมไม่ใช่อย่างนั้นอีกต่อไปแล้วฮะเพราะว่าตัวของแทนเนี่ยคือจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมคนเลยฮะไม่ใช่แบบคือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆก็ระหว่างแทนกับนนท์ก็จะมีความที่แตกต่างกันอย่างเช่นคือนนท์เนี่ยจะเป็นคนที่
ยิ้มง่ายเนาะ
ยิ้มง่าย take care เพื่อนนู่นนั่นนี่แต่ว่าส่วนแทนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เขามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเชื่อครับมากกว่าใช่ก็จะเห็นบทบาทผมเปลี่ยนไป ซึ่งก็ง่ายๆเลยก็เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเป็นตัวเองครับในอีกมุมหนึ่งซึ่งใช่เพราะว่าคนเราเนี่ยมันจะมีหลายมุมใช่ไหมครับมีแบบมุมน่าสดใสหรือว่ามุมโหมดจริงจังเพราะว่าเรื่องเนี้ยพอมันเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับกีฬาผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะอินกับมันมากๆเพราะว่าเคยเป็นแบบนักกีฬาโรงเรียนมาก่อนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราได้เล่นกีฬาแล้วเราได้กลับไปแบบเป็นนักกีฬาจริงๆแล้วเราก็อินกับบทแทนมากๆ
ในอีกมุมหนึ่ง เรา research บทกันไปคุยกับนักกีฬาไปดูการฝึกซ้อมไปดูการแข่งขันเนี่ยครับแล้วก็เอามาปรับใช้แล้วก็ในขณะเดียวกันที่น้องๆมันไปซ้อมกันเนี่ยเราก็ไปด้วยแต่ว่าเราไม่ไม่ได้ลงไปเล่นนะครับเพราะว่าเหมือนเราอยากมองจากมุมที่เราเป็นคนกำลังจะทำสิ่งนี้แล้วแล้วเราเราจะคอยเช็คความรู้สึกตัวเองว่าตอนที่เราดูน้องแข่งอยู่อะอะไรที่อะไรที่เรารู้สึกเรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นเรารู้สึกว่าน้องมันมี energy บางอย่างที่ร้องไห้หงุดหงิดหรือภาษาวัยรุ่นเรียกแบบหัวร้อนอะไรเงี้ยเราเราจะอยู่ข้างสนามแล้วเราจะคอยคอยคิดตลอดว่าทำยังไงเราถึงจะเอาภาพเอาความรู้สึกที่เราได้ตรงเนี้ยออกมาที่คนดูอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนไปดูผมไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ผมเครียด เครียดเหมือนแบบหาพยายามหาวิธีอยู่ครับเพราะว่าเราเราทำเรากำลังทำสิ่งที่ยังไม่ค่อยมีการทำให้เห็นมากนักใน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  Series เนาะก็เลยก็เลยทำการบ้านหนักประมาณนึง ผมว่าสงผมสงสารน้องๆเหมือนกันนะ เพราะว่าก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องก่อนที่ทุกคนจะไปแตะลูกวอลเลย์เลยอะผมตั้งความหวังไว้สูงมากว่า เราอยากเห็นน้องเป็นนักกีฬาที่ไม่ใช่แค่นักกีฬา อยากเป็นนักกีฬาที่เก่ง
ครับ
คือคือคือสมมุติว่าเราเรามีคนที่เล่น Volleyball ไม่เป็นความคาดหวังปกติเราคงคาดหวังว่าเล่น Volleyball ให้เป็น
อืม
สอบผ่าน แต่ว่าอันนี้มันคือการที่จากคนเล่น Volleyball ไม่เป็น ให้เป็นนัก Volleyball ที่เก่ง
เก่งไม่พอต้องเท่ด้วย
ต้องและต้องเท่ด้วยคือ คือมันเป็นมันมันต้องมี acting เข้ามาเกี่ยวด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ความยากก็อยู่ที่น้องๆถามความรู้สึกแล้วกันนะครับ
ใช่ ครับผม ครับ ครับผมก็
ผมโยนไปแล้ว
ก็ค่อนข้างยากครับ อย่างเช่นแบบคือตอนตอนเด็กๆเนี่ยเราจะได้จับลูก Volleyball แค่ชั่วโมงเรียนพละก็เป็นการแค่เสิร์ฟข้ามเน็ตเสิร์ฟโง่ๆธรรมดาแค่ตีให้ลงฝั่งตรงข้ามก็โอเคแล้วแต่อันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นมันค่อนข้างยากตรงที่เราจะต้องเล่นเป็นแบบการแข่งขันแบบจริงจังอะครับเราจะต้องเอ่อแข่งขันเพื่อเอาชนะเอาถ้วยระดับโรงเรียนให้ได้ซึ่งผมว่ามันยากสำหรับการที่เขาเรียกว่าอะไรอะครับคือมันมีทั้งคนที่เล่น Volleyball เป็นแล้วก็เล่น Volleyball ไม่เป็นมาดู Series ของเราซึ่งเขาจะเห็นได้อย่างชัดเจนจากท่าทางอะครับถ้าสมมุติว่าเราเล่นไม่เป็นหรือว่าเราแบบกำลังหลอกเขาอยู่หรือว่าเราแบบท่าทางเราไม่ได้แบบจริงๆอะเขาจะดูออกเลยว่าเราแบบเล่นไม่เป็นซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ได้อะคือสิ่งสิ่งนี้มันจะต้องจะต้องทำให้มันแบบสมจริงมากที่สุดให้ได้ซึ่งการซ้อมเนี่ยหกเดือนเป็นการซ้อมที่ค่อนข้างหนักครับผมคือเราซ้อมกันตั้งแต่บางทีครึ่งวันเช้าแบบบางทีครึ่งวันเย็นก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ สี่ห้าชั่วโมงเป็นอย่างต่ำแล้วแบบบางคนก็ต้องแบบเจาะแยกว่าเอออย่างเช่นโอบเนี่ยต้องแบบไปซ้อมตบหัวเสานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
กี่ลูกกี่ลูกต่อวันก็ว่ากันไป
ใช่กี่ลูกกี่ลูกต้องตบให้โดนจุดไปทางจุดนี้จุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับยากครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับ ก็สำหรับผมค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเหมือนกันฮะเพราะว่าตำแหน่งที่ได้รับเนี่ยคือตำแหน่งเซตเตอร์ซึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากมากสำหรับตัวผมนะเพราะว่าการเซตเนี่ยมันต้องเซตบอลให้ตรงจุดแล้วก็เซตให้นิ่งเพื่อที่จะส่งต่อให้กับตัว spiker ที่จะตบทำคะแนนให้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งเอ่อวิธีการเซตมันก็ต้องแบบคืออ่ะผมเปรียบเทียบง่ายๆก่อนเลยเพราะว่าผมเนี่ยเคยเล่นบาสเกตบอลมาใช่ไหมฮะซึ่งเวลาการปล่อยลูกออกจากมือเนี่ยเราต้องทำให้ลูกมัน spin เพื่อควบคุมทิศทาง แล้วก็ทำให้แบบว่าลงห่วงให้ได้อะไรเงี้ยซึ่ง Volleyball เนี่ยลูกต้องไม่ spin ฮะลูกต้องพอมาถึงเราปุ๊บไม่ว่าลูกมันจะมา spin ขนาดไหนเราต้องปล่อยบอลออกไปให้นิ่งซึ่งมันก็เป็นความยากเหมือนกันด้วยน้ำหนักของลูกบาสแล้วก็น้ำหนักของลูก Volleyball ซึ่งแตกต่างกันแล้วก็การสัมผัสการปล่อยบอลออกไปก็แตกต่างกันผมว่าที่พี่ถามว่ามันมันทรหดทรมานไหมผมตอบได้เลยว่ามันทรมานมากครับจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าพอเราได้รับโจทย์มาครับเราก็อยากจะทำให้มันได้เราอยากทำให้มันได้มากกว่านั้น
กองนี้ uncontrol ทุกคนรวมไปถึง
แต่คนที่หนักสุดเนี่ย
รวมไปถึงพี่ปั้นจันด้วยครับ พี่ปั้นจันเป็นแบบมาครั้งแรก ๆ ด้วยความแบบเป็นพี่ปั้นจันนะเราดูผลงานฟังเพลงเขามา
ครับ
ตั้งแต่นานแล้วอะไรเงี้ยสมัยบอยแบนด์อ่ะแล้วมาเห็นเขาแล้วแบบเฮ้ยทำไมดูแบบน่าเกรงขามขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่พอพอพอเขาอยู่ในกองเขาเป็นเหมือน
สมัยบอยแบนด์ <chuckles> อืม พอเขาเป็นตัวเขาเมื่อไหร่แล้วก็
เขาเป็นตัวเขาเมื่อไหร่แล้วก็เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเหล่านี้เลยฮะแล้วเวลาใช่แล้วเวลาเราดุเด็กอ่ะมันดุเด็กบอกเฮ้ยเงียบดิพร้อมยังพร้อมยังก็จะมีพี่ปั้นจันอยู่ในนั้นอ่ะแล้วเราก็แบบพี่ด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เหมือนตอนที่สายป่านสายป่านบอกในตอนเทปพิเศษอ่ะบอกว่าเด็กพวกนี้จะเงียบเวลามันหลับ
หัวหน้าแก๊งเด็ก
<chuckles>
อย่างเดียวอ่ะแล้วก็แบบนอกนั้นมันพอพอมันมันเหมือนที่น้องบอกว่ามันซ้อมด้วยกันมาหกเจ็ดเดือนนะครับมันไม่ได้แค่เป็นแบบนักกีฬาแล้วอ่ะมันเป็นเพื่อนที่สนิทกันอ่ะแล้วมันก็แบบ
ครับ อืม เริ่มสนิทกันแล้วมันเล่นเละเทะ
ไปไหนด้วยกันมันเล่นกันแบบเราไปกองนี้เราจะเห็นการแบบดึงกางเกงกันเราจะเห็นการ
การแกล้งกันแบบพวกผู้ชายเล่น
แกล้ง
ผู้ชายเล่นกันอะ
กันนะครับ
ใช่ซึ่งคนที่น่าสงสารที่สุดมันคือกุ๊กไก่กับสายป่านนะที่ต้องมาอยู่ท่ามกลางดงเด็กผู้ชายแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่อนข้างแรง ผมก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่ตอนที่เราเรียกรวมกันหลังจากถ่ายเสร็จวันหนึ่งแล้วก็
โอ้โหมันเป็นวีรกรรมที่ไม่ได้น่าประทับใจเลย
คือตอนนั้นเนี่ยพวกเราคือแบบว่าถ่ายกันมาทั้งวันแล้วฮะ
ประมาณคิวที่สี่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่ารองเท้าใหม่นะเอาจริงเนี่ย
อ่าเขารู้แล้วเหรอว่าเรื่อง
<laughs> ใช่ครับก็เหมือนว่าเรียกรวมกันมาในห้องห้องหนึ่งซึ่งเราก็ยังอยู่ในชุด Volleyball อยู่
สิบสองคนครับ
ครับ
สิบสองคน
สิบสองคนฮะแล้วก็เป็นนัก Volleyball ที่ผ่านการถ่ายมาทั้งวันแล้วก็เหงื่อออกทั้งวันครับผม
ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืน
ครับ
พี่เสือมีเรื่องอยากจะคุยกับน้องๆก็เลยเดินตามมาที่ห้องแต่งตัว
และ อยากจะคุยกับน้อง ครับทีเนี้ยน้องๆที่ต้องมานั่งรวมกันเนี่ยด้วยมารยาทก็ต้องถอดรองเท้ากันทุกคนครับผมทั้งสิบสองคน
ก็ถอดรองเท้า
ก็ถอดรองเท้ากันพอนั่งไปสักปั๊บโอ้โห
มันเป็นลมจริงๆนะหมายถึงว่ามันไม่ใช่เป็นลมในแง่ว่าเราเป็นลมนะหมายถึงว่าเราเดินเข้าไปในห้องเราจะพบว่ามันมีมวลอะไรไม่รู้มันมันปะทะหน้ามาแล้วก็แบบแรงมากๆอ่ะเป็นคือคือตอนถ่ายโรงยิมมันกว้างไงเราไม่
ลมปะทะหน้า
อืม
ค่อยรู้สึกแต่อันนี้มันเป็นห้องแต่งตัว
แล้วประเด็นคือไม่ได้มีแค่พี่พี่เสือคนเดียวนะครับ
ใช่
มีพี่ยงพี่ปิงเข้ามาด้วย
พี่ยงพี่ปิงโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ย
ใช่
ปะทะเหมือนกันครับ
คือ
เป็นการคุยกันที่เร็วมากเพราะอยากให้มันจบ character ของเราเนี่ยไม่เหมือนเรื่องอื่นแน่นอนเพราะว่าเรื่องอื่นเขาจะเป็นเด็กวัยรุ่นน่ารัก
ใช่ ผู้ดีน่ารักใ
รวย
ยิงธนูเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่โอ้ใช้ได้เหมือนกันแบดมินตันก็จะเป็นหน้าตาใสๆแบบน้องต่อน้องสกาย
สๆ อืม ใช้ได้ อืม อืม
ๆแต่พวกเรา
สเก็ตบอร์ดเขาก็จะแบบ
โอ้โหเท่ๆ
สเก็ตบอร์ดก็เป็นกีฬาคนเท่
เท่ๆพี่โทนี่
ธนูก็เป็นแบบกีฬาองอาจ
อืม
ใช่
มี
องอาจ
ครับ
เสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
พวกเราเป็น
พวกเราตบกันยับเลยครับ
เด็ก ตบกันยับครับเป็น
นอกจากตบกันแล้วนี่ยังต่อยกันอีก
ใช่
ถูกแต่ว่าบอกเลยนะว่าคือทุกคนเนี่ยจะมีอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมแต่พวกเราใช้ร่างกายครับผม
อืม
โอ้โห
เราเป็นแบบมนุษย์เราต้องใช้ร่างกายของเราให้คุ้ม
มนุษย์ถ้ำ
เป็นพวกเป็นพวกไม่ค่อยคิดอ่ะเป็นพวกแบบเอะอะเสียงดังเอะอะอะไรเป็นแบบ
ใช่ อืมใช่
แล้วเป็นวัยรุ่นแบบไม่คือเราตั้งใจความเราว่ามันไม่เหมือนเรื่องอื่นในอีกสี่เรื่องรวมถึง น่าจะไม่ค่อยมีบ่อยที่เราได้เห็นเด็กวัยรุ่นที่ไม่ได้ถือว่าเป็นแบบเด็กชนชั้นกลางอะครับเป็นเป็นเด็กแบบเด็กที่ต้องมีภาระในการใช้ชีวิตการ
อารมณ์ ครับ อืม
ถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ได้พร้อมมาก
ครับ
เป็นครั้งเป็นครั้งแรกๆมั้งที่เราไปเล่าชีวิตพวกเขาอะครับ เราจะเห็น
ใช่
ภาพใหม่ๆ ความบ้านๆอะไรนี่ผมพูดจริงนะความบ้านจริงนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่าในความบ้านก็จะมีความเดือดครับจะได้เห็น
ใช่
<laughs> ความพยายามของเด็กกลุ่มนี้ว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็มีความหมายพวกเขาแค่ไหน
นี่
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Project S นะครับ ตอน Spike ครับผมเริ่มตอนแรกวันเสาร์นี้คือเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาครับผม สามทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ ฝากติดตามกันด้วย และที่สำคัญเนี่ย เราไม่ได้มีแค่ Series นะครับ เรามีอะไรครับน้องแบงค์
ครับตอนนี้เรามีเพลงนะฮะก็คือชื่อว่าเพลงแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นั่นเองครับผมร้องโดยพี่
ก็ Fucking Hero และพี่เต๋าสวีทมาเลย
กอล์ฟ Fucking Hero ครับผม ใช่แล้วครับก็ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ที่ JOOX แล้วก็ iTunes นะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ฟังไปฟังซะเพราะว่าเสาร์นี้เนี่ยจะเป็น อี พี แรกแล้วก็ไปฟังเพลงนี้ก่อนรับรองว่า
Warm up
ทุกคนเนี่ยโอ้โห พร้อมแน่ๆใช่
หัวร้อนแน่หัวร้อนแน่
ครับผมแล้วก็เตรียมความพร้อมนะฮะแล้วก็ไประเบิดพร้อมกันวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับ
มีเอ้ยมันนอกจาก จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วสำหรับใครดูไม่ทันก็จะมี
ไลน์ ที วี
รีรันทาง ไลน์ทีวี
รีรันครับผม
ด้วยนะครับ ในคืนวันเดียวกันนั้นเลย
ใช่ครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ บ๊ายบายน้องๆ
ทำไมต้องทำเสียงน่ารักให้น้องๆด้วยเวลาพูด
เอ้า
เห็นป่ะเห็นป่ะแบบบ๊ายบายน้องๆเนี่ย
ก็ก็ก็
ๆมันไม่ใช่ character ตัวมัน
ไม่ใช่ character เลย
เออบายครับผมสวัสดีครับ
เออ <laughs>